สวัสดีนะเฮ้ยทุกคน วันนี้มาอยู่กันในเกมไอเดนไอเดนนะ ไปเลยต่อวะ วันนี้ก็จะเล่นเป็นราชาแล้วกันนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าห้องกูจะได้เร็วหรือช้านะเออแม่งเลยชิบหาย บอกเลยกูเป็นตัวของตัวเองมาก เอาอีก เออช่างมันเถอะ กูเป็นอะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ย อ่ะชาเขียวก็เอามา <sighs> กูอุตส่าห์จะเป็นราชาแต่กูเสือกได้เป็น ผู้ติดตามเนี่ยนะ กูยังเลือกผู้ติดตามไม่เป็นอยู่ กูเลือกแต่ราชาเป็นที่ต้องจุกนั่นแหละ เรานานคลิป <sighs> กูต้องคอยตามล้างตามเช็ดให้ใช่ไหมเฮ้ยราชาคุณเกิดยังโอเค เดี๋ยวส่งเงินให้ก็แล้วกันนะถ้ามี อืม จองไว้ก่อน กูยังไม่มีเงินโว้ย เฮ้ยมาแล้วเหรอบ๊อบมาแล้วบ๊อบมาแล้ว ซึ่งกูก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าอะไรคือบัฟ แต่กูก็จะพูดต่อไปนั่นแหละ กูขอแยกมาปั่น ขอแยกปั่น ขอมาเอาเงินส่วนตัว เรียกคนยังไง อ้าวหมอล้มคนแรกเหรอ อ้าวเหี้ย อ่างั้นก็งานสบายกูเนี่ย ตื้อ เฮ้ยมาแล้วเหรอ เป็นกองทัพฝั่งนั้นไม่เก่งดีวะ โอเค เดี๋ยวส่งเงินให้นะจ๊ะ เอ่อให้ราชาเอาไปแดก เอาไปซื้ออะไรกินนะจ๊ะ บับยังรับไม่ได้ โอเคอีกไม่นานแล้ว เฮ้ย เร่งเฟสชิป มานี่เร็ว อีหานี่ มีเน็ตมั้ยเนี่ย ถ้ายื้อมาขนาดนี้แสดงว่าไม่อยู่แล้วล่ะ มา กูรับเอง แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยรับเพื่อนกูบอกว่าเดี๋ยวค่อยรับเออ เคก็ได้มึงรับเอ้ย แล้วอย่ามาว่ากูทีหลังก็แล้วกันนะ เพื่อน เออ เอาเอาลมเอามานี่ มานี่มาให้ฮิวก่อนไว้เฮ้ย มานี่ แป๊บนึงนะ หาอะไรมาแทนที่ว่ะ ไม่งั้นก็ไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนกูต้องแดกเก็บไปแดกเองแล้วล่ะ ไม่มีเงินแล้วจริงๆโอเคโอเคงั้นกูปั่นเอง มือกูว่างจริง โอเค ไปหาอะไรมาแทนที่ได้ยังวะ โอ้เน็ตไม่ดีมึงเน็ตหลุดแล้วล่ะอีห่าล่า ไม่ต้องจุกเลยเพราะเน็ตพวกมึง มึงหลุด แฮะ กูว่าแล้ว ไม่แซดเดี๋ยวกูแย่งหน้าต่างให้ เออสมน้ำหน้า สมน้ำหน้าเขาไม่เอาเจ็บใจสุดท้ายเขาไม่แค่เสียใจด้วยนะก็ไม่ได้รักมึงในสุดท้ายก็ก็ทิ้งมึงไป เยี่ยมไปเลยนะ ในสุดท้ายเขาก็ทิ้งมึงไปสมน้ำหน้า สติ๊กเกอร์แป๊บ โอเคแปะติ๊กเกอร์ก่อน แปะเกอร์ไม่ สมน้ำหน้าเขาไม่เอาเจ็บใจสิทธาเขาไม่แค่เสียใจด้วยนะเขาไม่ได้รักมึง โอเคมันลุกเองไปแล้วเพื่อน เอากูลื่นกูลื่น เอากูลื่นกูลื่น เอากูลื่นอีก เอากูลื่นกูลื่น เอากูลื่นเอากูลื่นกูลื่น เอากูลื่นกูลื่นกูลื่น กูไม่ลื่นแล้วกูไม่ลื่นแล้ว เออ ส่งเงินให้ราชาแป๊บ เอาไปแดก เอาเหี้ยกูลื่นอ่ะกูลื่นอ่ะกูลื่นกูลื่น อ่ะกูลื่น กูไม่ลื่นแล้วกูไม่ลื่นแล้วไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยกูลื่นอีกแล้ว เส้นกันมาแน่รอ จะบอกว่ามึงขโมยกูไป สัตว์มันนี่มันชั่วระยะสุดท้ายจริงๆ เออหิวเพื่อนไป เอาไงต่อแจ็คเอออีแจ็คมึงอุ้มไป อีแพทเอ้ย เออตีใหม่ได้ เอามึงก็เหรอมึงก็เหรอมึงก็เหรอ อะไรอะดับลินอ๋อโอเคมีคนเก็บดับลิน ดับลินกุยสัตว์ ของเก่า อืมนั่งไป อีพยาบาลไปเลย อุ้มได้เล่า เอ้ามึงจะเอานมมาบังกูทำไมยังที่จะเอาไปให้ราชา ไม่เอา <laughs> ดีมากๆเลยล่ะ เอาอีกไหม กูรู้นะว่ามึงอยากเอาน่ะ ลุกเองได้ละ อีกคนนึงเว้ย อีแพทอีแพทข้างหลังมึงน่ะ อีแพท มึงเอาไง มึงจะลุกเองไม่ลุก อีแพท โอเคมึงไม่ลุกใช่ไหม ตอนนี้กูไม่ได้ถอดรหัสเลยว่ะเดี๋ยวไปแตะเครื่องแป๊บ ประตูบิ๊กฟื เดี๋ยวเล่นตานี้จบก็พอแล้ว เอ้ยกูกะจะแย่งไม้ วิ่งไม่ทันแล้วกู โซดามึง กูไปดักหน้าต่าง มึงเอาไหม มากูตามด้วย อันกูมารับบัฟก่อนฮะบัฟกูค่ะใครจะแตะ นับหลักถอยหลังประตู มึงเอาไหม เออมึงโดนแล้วนี่ โคตรสะใจ หมอมึงเอาอีกไหม เอ้ย เสียใจด้วยนะก็ไม่ได้รัก ได้เวลาออกแล้ว อืมเอาอย่างนี้แหละ เออ หน้าด้าน โอ้ย เพื่อนอุ้มมันเลยอุ้มมันเลย มาจับนั่งเก้าอี้จบแล้ว จับนั่งเก้าอี้จบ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  กูจะได้จบคลิป มานี่ เฮ้ยประตูประตูประตู ประตูจะเปิดแล้วไปเลย ประตู ไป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  ประตูใหญ่เปิดแล้ว มาเร็ว yes จบคลิปแล้วอีสัตว์